สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน <coughs> เอ้ยขอโทษทีค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายต้องใช้ตัวช่วยนิดนึง น้องๆเคยรับประทานยาแก้ไอชนิดน้ำแบบนี้ไหมคะ พอจะรู้ไหมว่ารสชาติของน้ำยาแก้ไอชนิดนี้เป็นอย่างไร ใช่แล้วค่ะ ยาแบบนี้ส่วนใหญ่มีรสหวานเป็นของเหลวสีออกน้ำตาลเข้มหรือดำ มีกลิ่นของยาซึ่งแรงทีเดียวค่ะ ยาน้ำแก้ไอแบบนี้จัดเป็นสารละลายชนิดหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะเป็นเนื้อเดียว ใส ไม่มีตะกอน มีรสหวานจากส่วนประกอบของน้ำตาล มีกลิ่นแรงจากตัวยา มีสีจากสารแต่งสี นอกจากยาน้ำแก้ไอแล้วน้องๆคิดว่ามีสารอะไรอีกบ้างนะที่จัดเป็นสารละลาย ซึ่งเราเห็นได้ในชีวิตประจำวัน ติ๊กตอกติ๊กตอกตัวอย่างสารละลายที่เราพบเห็นได้ในชีวิตประจำวัน เช่น น้ำเชื่อม น้ำแดง น้ำยาบ้วนปาก น้ำปลา เป็นต้นค่ะ เห็นตัวอย่างแบบนี้แล้วน้องๆ พอจะบอกความหมายของสารละลายได้ไหมคะว่า สารละลายคืออะไร เราไปทำความรู้จักสารละลายให้ดียิ่งขึ้นกันค่ะ สารละลายหรือ solution คือสารเนื้อเดียวที่ไม่บริสุทธิ์ ซึ่งเกิดจากการผสมกันของสารตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปผสมกันเป็นเนื้อเดียวกัน ถ้าสารละลายเกิดจากสาร 2 ชนิดขึ้นไปผสมกัน น้องๆคิดว่าในน้ำเชื่อมที่แม่ค้าใช้ใส่ลงในชานมไข่มุกที่เห็นในภาพนี้ จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ในน้ำเชื่อมมีองค์ประกอบ 2 อย่างคือน้ำกับน้ำตาล ดังนั้นน้ำเชื่อมก็คือสารละลายชนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ แต่สารละลายไม่ได้มีแต่สถานะของเหลวนะคะ สารละลายยังมีสถานะเป็นของแข็งและก๊าซด้วย เรามาดูตัวอย่างสารละลายในสถานะของแข็งกันค่ะ สารละลายในสถานะของแข็งเช่น ทองเหลืองที่นำมาทำภาชนะทองเหลือง เป็นสารละลายซึ่งประกอบด้วยทองแดงและสังกะสี ทอง 18K หรือที่เราเรียกกันว่าทอง K เฉยๆ เป็นสารละลายซึ่งประกอบด้วยทองคำ ทองแดงและเงินค่ะ จริงๆ แล้วทอง K เนี่ยนะคะ มีตั้งแต่ทอง 9K 10K 18K หรือ 24K เลยทีเดียว ซึ่งตัวเลขหน้า K ก็เป็นการบ่งบอกว่ามีปริมาณทองคำอยู่เท่าไหร่นั่นเอง ซึ่งยิ่งเลขหน้า K เยอะก็แปลว่ายิ่งมีทองเยอะนั่นเองค่ะสำหรับทอง 18K ที่เราเห็นอยู่ในภาพ ก็มีองค์ประกอบของทองคำอยู่ร้อยละ 75 นั่นเองค่ะ ส่วนทองแดงและเงินนั้นก็มีสัดส่วนร่วมกันเป็นร้อยละ 25 นั่นเองค่ะ สารละลายที่มีสถานะเป็นของแข็งยังมีนาคที่ใช้ทำเข็มขัดหรือเครื่องประดับของคนโบราณด้วยค่ะ ซึ่งนาคนั้นประกอบด้วยทองแดง ทองคำและเงิน สังเกตไหมคะว่านาคนั้นมีองค์ประกอบเหมือนกับทอง 18K เลย แต่ทั้งสองอย่างนี้มีความแตกต่างกันที่ปริมาณขององค์ประกอบแต่ละชนิดค่ะ คราวนี้ลองมาดูสารละลายในสถานะก๊าซกันบ้าง น้องๆ พอจะนึกออกไหมคะว่าอะไรบ้างที่เป็นสารละลายในสถานะก๊าซ สารละลายในสถานะก๊าซได้แก่อากาศที่เราใช้หายใจนั่นเองค่ะ อากาศในชั้นบรรยากาศที่เราอาศัยอยู่ หรืออากาศที่ 1 ATM เป็นสารละลายที่มีองค์ประกอบเป็นก๊าซหลายชนิด องค์ประกอบที่มีปริมาณมากที่สุดในอากาศคือก๊าซไนโตรเจน และยังมีองค์ประกอบเป็นก๊าซชนิดอื่นๆ เช่น ออกซิเจน และคาร์บอนไดออกไซด์ และก๊าซชนิดอื่นๆ ละลายเป็นเนื้อเดียวกันอยู่นั่นเองค่ะ ทีนี้เราลองมาดูกันดีกว่าค่ะว่าสารที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันสารใดบ้างที่จัดเป็นสารละลาย สารใดบ้างที่ไม่ใช่สารละลาย สิ่งแรกน้ำเกลือ น้ำเกลือจัดว่าเป็นสารละลายไหมคะ ถ้าเราลองคิดดูตามความหมายของสารละลายแล้ว สารละลายคือสารที่เกิดจากการผสมกันของสารตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไป ผสมกันเป็นเนื้อเดียว ดังนั้นคำตอบคือ ใช่แล้วค่ะ น้ำเกลือจัดเป็นสารละลาย เพราะว่าในน้ำเกลือประกอบด้วยองค์ประกอบ 2 ชนิด คือเกลือและน้ำ เมื่อผสมกัน เกลือจะละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำและมีลักษณะใสค่ะ อันที่ 2 น้ำแข็งใช่สารละลายไหมเอ่ย อย่าลืมนะคะ สารละลายคือสารที่เกิดจากการผสมกันของสารตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไป ผสมกันเป็นเนื้อเดียว ดังนั้นคำตอบคือ ไม่ใช่ค่ะ น้ำแข็งไม่ใช่สารละลายนะคะ อย่าสับสน เพราะถึงแม้ว่าน้ำแข็งจะละลายได้ แต่การละลายของน้ำแข็งนั้นหมายถึงการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลวเท่านั้นเองค่ะ เมื่อเรามาดูองค์ประกอบของสารในน้ำแข็งหลังจากที่เปลี่ยนสถานะเป็นน้ำ เราจะพบว่าน้ำนั้นเป็นองค์ประกอบเพียงชนิดเดียว ไม่มีสารชนิดอื่นผสมอยู่ เราจึงไม่นับว่าน้ำแข็งเป็นสารละลายค่ะ ต่อมาน้ำอัดลมใช่สารละลายไหมนะ ให้เราลองคิดดูว่าในน้ำอัดลมน่าจะมีองค์ประกอบกี่อย่าง และมีลักษณะปรากฏเป็นอย่างไรบ้าง และคำตอบก็คือ ใช่แล้วค่ะ เพราะในน้ำอัดลมประกอบไปด้วยองค์ประกอบต่างๆ คือน้ำ น้ำตาล สารแต่งสีและสารแต่งกลิ่น ผสมเข้าด้วยกันเป็นเนื้อเดียวกัน และมีลักษณะใสค่ะ แล้วทองเหลืองที่เอามาทำกระทะย่างหมูกระทะแบบนี้ล่ะคะ ใช่สารละลายหรือเปล่า คุ้นๆใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ ทองเหลืองจัดเป็นสารละลาย น้องๆคิดว่าเพราะอะไรเอ่ย ทองเหลืองเป็นสารละลายในสถานะของแข็ง ที่นับว่าทองเหลืองเป็นสารละลายก็เพราะว่าทองเหลืองประกอบไปด้วยองค์ประกอบ2อย่างด้วยกันก็คือทองแดงและสังกะสีนั่นเองค่ะ หลังจากทำความรู้จักกับสารละลายกันไปบ้างแล้ว น้องๆคงพอจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสารละลายคืออะไร และสารใดบ้างที่จัดเป็นสารละลายคราว สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสารละลายให้มากขึ้น และหัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันในคลิปนี้ก็คือการระบุตัวละลายและตัวทำละลายค่ะ แต่ก่อนจะเริ่มไหนลองมาทบทวนความรู้กันหน่อย จากคราวที่แล้วเราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าสารละลายคือสารเนื้อเดียวที่ไม่บริสุทธิ์ ซึ่งเกิดจากการผสมกันของสารตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปผสมกันเป็นเนื้อเดียวกันสารละลายมีทั้งสถานะของแข็งของเหลวและแก๊ส สารละลายนั้นประกอบไปด้วยองค์ประกอบ2ส่วนด้วยกันค่ะ ก็คือ 1. ตัวละลายหรือ solute 2. ตัวทำละลายหรือ solvent โดยที่อนุภาคของตัวละลายกระจายตัวอย่างสม่ำเสมออยู่ในอนุภาคของตัวทำละลาย แล้วตัวละลายและตัวทำละลายคืออะไร ตัวละลายหมายถึงสารที่ถูกตัวทำละลาย ละลายให้กระจายออกไปทั่วในตัวทำละลาย โดยไม่ทำปฏิกิริยาเคมีต่อกัน หรืออาจเป็นสารที่มีปริมาณน้อยกว่า ส่วนตัวทำละลายหมายถึงสารที่มีความสามารถในการทำให้สารต่างๆละลายได้ โดยไม่ทำปฏิกิริยาเคมีกับสารนั้น ซึ่งจะมีสถานะเดียวกันกับสารละลาย หรืออาจเป็นสารที่มีปริมาณมากกว่านั่นเองค่ะ น้องๆทราบไหมคะว่าเราจะทราบได้อย่างไรว่าสารใดเป็นตัวละลาย สารใดเป็นตัวทำละลาย เราใช้เกณฑ์ใดในการระบุกันนะ เมื่อเราต้องการระบุตัวละลายและตัวทำละลายนะคะ เราจะพิจารณาจาก 1. สถานะและ 2. ปริมาณของสารองค์ประกอบในสารละลายนั่นเองค่ะ เรามาลองพิจารณาจากสถานะขององค์ประกอบในสารละลายกันก่อนค่ะ สารละลายที่ประกอบด้วยสารที่มีสถานะต่างกัน ถ้าสารใดมีสถานะเหมือนกับสารละลาย สารนั้นจะจัดเป็นตัวทำละลาย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสารที่มีปริมาณมากที่สุด นอกนั้นสารอื่นๆจัดเป็นตัวละลายค่ะ ดังนั้นของแข็งสีฟ้าในภาพนี้จัดเป็นตัวละลาย และของเหลวใสในภาพจัดเป็นตัวทำละลาย เพราะว่าของเหลวใสนี้มีสถานะเดียวกับสารละลายสีฟ้าใสนั่นเองค่ะ คราวนี้ถ้าองค์ประกอบในสารละลายมีสถานะเดียวกัน เช่น ของเหลวกับของเหลว เราจะระบุว่าสารที่มีปริมาณมากที่สุดจัดเป็นตัวทำละลาย สารอื่นๆที่เหลือจัดเป็นตัวละลายนั่นเองค่ะ ดังนั้นของเหลวสีม่วงในหลอดหยดจัดเป็นตัวละลาย เพราะมีปริมาณน้อยกว่า ส่วนของเหลวใสในขวดจัดเป็นตัวทำละลาย เพราะมีปริมาณมากกว่าค่ะ เพื่อให้น้องๆเข้าใจมากขึ้น เรามาลองระบุตัวละลายและตัวทำละลายจากตัวอย่างนี้กันดูค่ะ สารละลายนี้คือน้ำเชื่อม ก่อนอื่นเรามาลองดูว่าน้ำเชื่อมมีสารอะไรบ้างเป็นส่วนประกอบ น้ำเชื่อมนั้นประกอบไปด้วยน้ำและน้ำตาลทราย ซึ่งน้ำมีสถานะเป็นของเหลว และน้ำตาลทรายมีสถานะเป็นของแข็ง องค์ประกอบทั้งสองนี้มีสถานะต่างกัน ดังนั้นเราจะพิจารณาดูว่าสถานะของสารใดหน้าที่เหมือนกับสารละลายสุดท้าย ซึ่งก็คือน้ำเชื่อม ใช่แล้วค่ะ น้ำมีสถานะเป็นของเหลวเหมือนกันกับน้ำเชื่อม ดังนั้นเราจะระบุว่าน้ำคือตัวทำละลาย และน้ำตาลทรายคือตัวละลายนั่นเองค่ะ ลองมาดูตัวอย่างอีกสักข้อ เวลาเราชงน้ำผึ้งมะนาวดื่ม น้องๆคิดว่ามีสารอะไรเป็นองค์ประกอบที่อยู่ในเครื่องดื่มน้ำผึ้งมะนาวบ้างคะ น้ำผึ้งมะนาวมีส่วนประกอบหลักๆ คือน้ำเปล่าน้ำผึ้งและน้ำมะนาว ซึ่งทั้ง3สารนี้มีสถานะเดียวกันทั้งหมดเลยคือเป็นของเหลว ถ้าเป็นเช่นนี้เราจะพิจารณาที่ปริมาณของแต่ละองค์ประกอบค่ะ สูตรน้ำผึ้งมะนาวที่อร่อยจะใส่น้ำ1ถ้วยเท่ากับประมาณ 250 มิลลิลิตร น้ำผึ้ง 2 ช้อนโต๊ะเท่ากับประมาณ 30 มิลลิลิตร และน้ำมะนาว 2 ช้อนชาเท่ากับประมาณ 10 มิลลิลิตร จากสูตรนี้สารใดมีปริมาณมากที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ น้ำมีปริมาณมากที่สุด ดังนั้นเราจึงระบุให้น้ำคือตัวทำละลาย และน้ำผึ้งกับน้ำมะนาวคือตัวละลายนั่นเองค่ะ พอเข้าใจกันบ้างหรือยังเอ่ย ในคราวนี้เราลองมาดูสารละลายที่เป็นของแข็งกันบ้างนะคะ ทอง 18K ประกอบด้วยทองคำร้อยละ 75 ทองแดงร้อยละ 16 และเงินร้อยละ 9 ทั้งทองคำ ทองแดงและเงินต่างมีสถานะของแข็ง ใครคือตัวละลายและตัวทำละลาย เราลองดูว่าสารตัวไหนมีปริมาณมากที่สุดเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ทองคำมีปริมาณมากที่สุด เราจึงระบุให้ทองคำเป็นตัวทำละลาย ส่วนทองแดงและเงินมีปริมาณน้อยกว่าตามลำดับ จึงระบุให้เป็นตัวละลายค่ะ มาดูสารละลายในสถานะก๊าซกันบ้าง สารชนิดนี้จำเป็นต่อชีวิตของเรามาก อากาศนั่นเองค่ะ อากาศก็เป็นสารละลายชนิดหนึ่งในสถานะก๊าซซึ่งประกอบด้วยไนโตรเจนร้อยละ 78 ออกซิเจนร้อยละ 21 อาร์กอน คาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สอื่นๆ รวมประมาณร้อยละ 1 ซึ่งทั้งหมดล้วนมีสถานะก๊าซ แล้วสารใดเอ่ยที่เป็นตัวทำละลาย น้องๆ ลองดูสิคะว่าสารไหนมีปริมาณมากที่สุด ใช่แล้วค่ะ ไนโตรเจนเป็นตัวทำละลายนั่นเอง เพราะว่ามีปริมาณมากที่สุด ที่เหลือคือออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ อาร์กอน และแก๊สอื่นๆ เป็นตัวละลายที่ละลายอยู่ในไนโตรเจนนั่นเองค่ะ
Dissolving the solute.
I told the first one. Mixing.
When I want to have more lemonade, I need to add more water as well as sugar and lemon juice. So I think the next factor is quantity of solvent.
Mom heats my milk before mixing sugar in it. I think sugar dissolves very fast like that. So the next is heating.
Do you remember Aunt Polly who makes those yummy jams and jellies? She keeps her solution for hours and hours and keeps adding more sugar till the jam is ready. I am sure time also helps.
What are we going to do today?
I want to test whether a glass of water can dissolve any amount of sugar.
What's there to check? Quite a lot of sugar can be dissolved in a glass of water.
I don't think so.
Okay then, go ahead and test it. We shall find out the truth.
This glass contains water, while this bowl has sugar.
Only this much sugar. Bring some more.
Let this much sugar get dissolved in the water first. Then I will bring some more.
Okay, let's start.
Put a spoonful of sugar into the water, miss.
See, a spoonful of sugar completely dissolved in a glass of water.
Wait, we shall add more sugar now. Miss, keep adding more sugar in the glass.
Oh no! The sugar is not dissolving in the water anymore.
Exactly. This is what I was telling you.
So it means that if we take fixed quantity of water, only a fixed quantity of sugar can be dissolved in it.
Not just sugar.